สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ ส้มมะพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ 15-22 กุมภาพันธ์ 2566 ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะ ส้มมะพยากรณ์นะ ดูเป็นกำลังใจ ดูเป็นคำแนะนำ ถ้าอยากจะดูชัดๆเจาะจงให้มาดูดวงส่วนตัว สัปดาห์นี้ happy happy มีความสุข เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ฟ้าหลังฝน เห็นไหม10ถ้วย พ่อแม่ลูกอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขรุ้งกินน้ำเด็กเต้นระบำ มันเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองค่ะ ก่อนหน้านี้อาจารย์รู้ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาทุกอาทิตย์ ทำไมจะไม่รู้ล่ะ เหนื่อยจะตายคนวันพฤหัสบดีอ่ะ เหนื่อยเรื่องเงิน เหนื่อยเรื่องงาน เหนื่อยเรื่องครอบครัวไหนจะอุบัติเหตุเรื่องราววุ่นวายให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวอีก ถูกไหม ตอนนี้ดีขึ้น สุข สำเร็จ สมหวัง มันเหมือนเหนื่อยมานานแล้วอะ ตอนนี้ชื่นใจแล้วนะ ทุกอย่างสำเร็จตามแผน ทุกอย่างสำเร็จตามแผน ทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่หวังตั้งใจ คนทำงานประจำได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนทำงานราชการรอคอยเรียกบรรจุได้ ความก้าวหน้าความสำเร็จดี ไพ่ใบนี้หมายถึงลาภยศสรรเสริญ การได้รับการยกย่อง ผู้ใหญ่ก็ดีนะ ไพ่ใบเนี้ย ผู้ใหญ่ดี ผู้ใหญ่เมตตา แต่ข้อเสียก็คือบางทีตัวเราแหละ หยิ่ง คนวันพฤหัสบดีช่วงนี้หยิ่ง ไม่ง้ออ่ะ ไม่เอา ไม่ต้องช่วยหรอก อยากทำเอง ไออยากทำเอง อยากทำเองเนี่ย เข้าใจ นะ ทำอะไรด้วยลำแข้งอ่ะ มันดีทั้งนั้นแหละ ภูมิใจในตัวเองถูกไหมล่ะ แต่บางเรื่องอ่ะ วางศักดิ์ศรีลงมั่ง ถ้าเขาช่วย เพราะว่าเขาอยากช่วย ช่วยแล้วเหนื่อยน้อยลง ช่วยแล้วสำเร็จง่ายขึ้นอ่ะ อย่าปฏิเสธน้ำใจคน ศักดิ์ศรีกินไม่ได้นะ บางทีไม่ต้องช่วยผมหรอก ไม่ต้องช่วยหนูหรอกค่ะ เขาอยากช่วย เพราะเขาเมตตา อย่าหยิ่งค่ะ เดี๋ยวเขาจะมองว่าเราเชิดหยิ่งนะ ต้องระมัดระวังตรงนี้ ส่วนเรื่องของความรัก คนมีคู่อาจารย์ขออย่างเดียวนะ อย่าประชดประชันได้ไหม ขออย่างเดียวตรงๆ รักก็บอกว่ารัก คิดถึงก็บอกว่าคิดถึง เป็นห่วงก็เป็นห่วงค่ะ แค่นั้นจบนะ ดอกพิกุลไม่ร่วงออกจากปากหรอกค่ะ พูดจากันดีๆ เพราะๆ วันวาเลนไทน์บอกรักกันให้กำลังใจกันเหนื่อยท้อขอกำลังใจกันได้ค่ะ ฟอร์มเยอะ ฟอร์มจัดขี้หึง แต่กระฟัดกระเฟียดเป็นอะไรหึงเหรอ ไม่หึงหรอก เสียงสูง คิดถึงไหม บ้า อย่างเงี้ย พูดไปเถอะค่ะ รักก็คือรัก คิดถึงก็บอกคิดถึง หวานๆ แล้วจะดี เพราะบางทีชอบประชด ไม่โอเคนะ สำหรับคนโสดก็อย่าหยิ่งมากเกินไป ยิ้มแย้มแจ่มใส บางทีอ่ะ มันมีคนอยากจะเข้าหาคุณนะ แต่หน้าตาคุณบอกบุญไม่รับอ่ะใครจะกล้าเขาก็กลัวสิเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตรกับคนทั้งโลกหน่อยค่ะเขาก็จะได้กล้าเข้ามาจีบนะอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะไพ่ไม่ได้อาภัพรักอาจจะได้เจอใครสักคนที่อยู่กันไปจนวันตายก็ได้เรื่องการเงิน happy โชคลาภมานะเนี่ย อัศวินเหรียญน่ะโชคลาภมานะ ลองดูเลขทะเบียนบ้านหน่อยสิเนี่ยเลขที่เกี่ยวกับทะเบียนบ้านเลขที่เกี่ยวกับทะเบียนรถเลขที่มันอยู่ในบ้านน่ะเลขอะมันไม่อยู่ไหนไกลหรอกคนวันพฤหัสอะหวยนะมันอยู่รอบตัวคุณนั่นแหละอายุคนในบ้านช่วงนี้ใกล้วันเกิดใครเลขทะเบียนบ้านเลขอะไรกำลังจะไปเยี่ยมญาติรถคันไหนทะเบียนบ้านเขาเลขที่เท่าไหร่ลองดูกันแล้วกันมีโอกาสถูกหวยสำหรับใครที่รอเคลียร์หนี้เคลียร์สินมีโอกาสได้เคลียร์นะติดต่อเจรจาอย่างอื่นน่ะดีแต่ปากอะต้องดีด้วยอยากได้เงินอยากได้งานอยากได้ผลประโยชน์อะ พูดให้มันเพราะๆเข้าใจพูดนะคะจะมากำปั้นทุบดินไม่ได้อยากได้เงินอยากได้ผลประโยชน์ต้องรู้จักพูดนะ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณช่วงเนี้ยแนะนำแล้วว่า ไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงแล้วจะดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลาภยศตำแหน่งอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยากถูกหวยอย่างเงี้ยหรือช่วงนี้ใครที่รู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ย เหมือนมีอะไรที่แบบ มารบกวนสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะไหว้ท้าวเวสสุวรรณช่วยได้แล้วก็ช่วงเนี้ยทำบุญนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านน่ะ พยายามสวดมนต์มั่งก็ได้นะหรือว่าทำบุญแล้วอุทิศบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเจ้าที่ที่อยู่ที่บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านอ่ะดีส่วนช่วงนี้ก็สุขภาพไม่มีอะไรแย่ระมัดระวังอารมณ์อย่างเดียวช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดง่ายขึ้นลงง่ายความหมายของไพ่ธาตุลมอ่ะอารมณ์จะค่อนข้างแปรปรวนหรือถ้าพูดถึงสุขภาพจริงๆภายในเนี่ย เลือดลม ความดันไม่ค่อยปกติหรือช่วงนี้มันจะแบบท้องอืดท้องเฟ้อนะตดบ่อยมากลมในท้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะเลขมงคลคือเลข1เลข0สีมงคลคือสีฟ้าแล้วก็สีส้มนะสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ